อ้าวปกติเราใช้ไดโอดเนี่ยเวลาเราไปซื้อไดโอดมาใช้งานนะเท่าที่พูดที่ผ่านมาเนี่ยเราจะบอกแค่กระแสกับแรงดันเช่นหนึ่งแอมป์ห้าสิบโวลต์ยี่สิบแอมป์สี่ร้อยโวลต์อย่างนี้เป็นต้นนะ แต่ถ้าเป็นไดโอดในเครื่อง พี ซี คือเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องรับโทรทัศน์นะทีวี เอ่อในไดโอดที่ใช้ในภาคจ่ายไฟของ ของแหล่งจ่ายไฟพวกนี้หรือว่าแหล่งจ่ายไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ๆเนี่ยซึ่งปัจจุบันจะมีเป็นแหล่งจ่ายไฟที่เราชนิดเรียกว่าชนิด Switching Switching Mode Power Supply นะแหล่งจ่ายไฟพวกนี้เนี่ยจะมีค่า ความถี่ในการสวิตช์อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลเฮิรตซ์ถึง สี่สิบสี่ กิโลเฮิรตซ์ ซึ่งความถี่ในการทำงานตรงนี้เนี่ยเป็นความถี่ค่อนสูงอ่ะก็ สามหมื่น เรียกว่ามันมีการ on off เนี่ย สามหมื่น ครั้งถึง สี่หมื่นสี่พัน ครั้งต่อวินาที แต่ถ้าเป็นใช้กับไฟบ้านเนี่ย มัน on off แค่ ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย ครั้งต่อวินาทีเท่านั้นนะ เพราะนั้น ถ้าเราเกิดไปพบว่าภาค output ของ switching ไม่ไม่รวมภาค rectify ไฟบ้านเป็น ดี ซี นะ ในวงจร switching หรือภาคจ่ายไฟของเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่อง โทรทัศน์ทั้งหลายเนี่ยหรือแม้แต่กล่องจ่ายไฟของคอมพิวเตอร์หรือในเครื่อง supply รุ่นใหม่ๆจะใช้ switching หมดเลย ไดโอดมันเสียขึ้นมาเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนให้เขา นะนอกจากเราจะดูโวลต์กับกระแสแล้วนะเราต้องดูด้วยว่ามันเป็นไดโอดชนิด fast switching หรือบางทีก็เรียกว่า fast recovery diode หรือเปล่า นะ ถ้าเป็นภาค rectify นี่ข้อนี้เราไม่ต้องดูเลยนะดูโวลต์กับกระแสใช้ได้พอที่ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าครูเคยเจอว่าเขาซ่อมไอ้กล่องภาคจ่ายไฟมา ไอ้สมัยที่ซ่อมเนี่ยมานานมาแล้วนะตอนนั้นกล่องจ่ายไฟกล่องละเท่าไหร่อยู่ กล่องละ สองพัน สามพัน กว่าหรือแม้แต่สมัยนี้นะถ้าเรามีความจำเป็นที่จะต้องไปซ่อมมันเนี่ยเกิดจำเป็นที่จะต้องซ่อมช่างจำเป็นอะ ภาคจ่ายไฟสำหรับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยหมื่นกว่าอยู่ไหม ต่ำกว่าหมื่นไม่อยู่นะส่วนใหญ่หมื่นกว่าสองหมื่นนะ บางทีเปลี่ยนไดโอดให้เขาเนี่ยดันไปเอาห้าสิบเฮิร์ตซ์ใส่ไป หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์สี่ เธอเอาไดโอดที่มัน on off ได้ในขนาดห้าสิบเฮิร์ตซ์ไปใส่ในวงจรที่มัน on off สามหมื่น ในสามสิบกิโลเฮิรตซ์ถึง สี่หมื่นสี่พัน ถึง สี่สิบสี่กิโลเฮิรตซ์ มันยังไม่ทัน on ทัน off เลยความถี่ลูกใหม่มันเข้ามาแล้ววินาทีนึงมัน on off สามหมื่น ครั้งถึง สี่หมื่นสี่พัน ครั้งอะนะเพราะงั้นอาการที่เกิดก็คือไฟจะออกไม่เต็มแล้วก็ไดโอดตัวนี้จะร้อนจัดจนเกรียมบางทีก็แผ่นปริ้นเป็นรอยไหม้เลยนะ